สวัสดีค่ะ วันนี้สมศรีก็พามาดูท้องนา นะคะ รู้สึกว่านามีน้ำแล้ว ดีใจมาก ข้าวก็ขึ้นแล้ว ก็เพียงแต่หายามาฉีดแล้วก็หว่านปุ๋ย โอเคค่ะ นึกว่าจะไม่ไปต่อเสียแล้ว ข้าวก็ดี พอได้งามอยู่ ข้าวก็เยอะ ทีนี้ น้ำมาทันเวลาพอดี พอดีเลยพี่น้องเอ้ย ค่อยก็ได้ นึกว่าแต่น้ำมาค่อยสิบ่มีแล้ว ทีนี้ สิว่าย่อแล้วเด้อ บ่เว้าแล้วไทยเว้าบ่เป็น ให้งัวเขามาล่าม อีกซ้ำอาทิตย์ที่แล้วนี่ เขาก็เอามาให้กินแล้วแหละ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆที่ฝนฟ้ามาหา หกแดดทำนาก็ได้ ตอนแรกก็นึกว่าแต่สิปล่อยทิ่มแล้วล่ะ น้ำก็ได้ นาก็ได้ มีน้ำแล้วโอ้ย ดีใจเทิง ค่อยก็ได้ ได้เฮ็ด ได้แล้ว ทีนี้ปีนี้เขาว่า นายกไม่เข้าถังละสองร้อย เอ้ย แต่ขายยักพันถังกับใครได้หรอก ดีแล้ว ดีแล้ว ที่มีน้ำมา โอ้ มีหมดเลย นี่ค่ะ เอ้ย ไม่ฉีดหรอก ยากำจัดวัชพืช ไม่ค่อยมี มีก็มีหญ้านิดๆหน่อยๆ อีกสักครึ่งเดือนถึงจะมาหว่านปุ๋ย ข้าวก็ดี พอได้อยู่เด้อ พี่น้องเอ้ย ข้าวค่อยก็ได้ เออ แต่แน่บัดถ้าเวลามันมีน้ำ คือกับมันสิบ่แห้งบ่แล้ง เวลามัน มีน้ำคือกับมันสิบ่แห้งบ่แล้ง เวลามันบ่มีน้ำมันโอ้ย คือจังว่าเพิ่นสิแล้งเอากระดอกกระเดี้ย มีอยู่นิดๆหน่อยๆ ไม่ฉีดหรอก ยา ข้าวผักบุ้ง ขอบคุณค่ะ เทวดาที่เอาฝนเทลงมาให้ จากเข้าหนาๆจนว่าเข้าสิตายเปิดเจ้าจังหมาเนาะฟ้าฝนเลย อือหือ หอยเชอรี่ นกเอาขึ้นมากินบัดทีนี้ แต่ก่อนจะไปอยู่ซะเด้ยนกเอ้ย อืม อืมอืม อืม งานนี้เกือบตายหมด อืม ดีดีแล้วดีแล้วเจ้าเข้ามาหาค่อย อือหือ อืม ข้าวก็มีข้าวก็มีแล้วข้าวก็มี หาดูเห็ด หาดูเห็ดก็บ่มีดอก เห็ดปวกก็ได้ บ่เคยเห็นจักเทื่อ โอ้ยยังดีนะมีน้ำมีในมาให้ โอ้ยขอบคุณหลายๆข้าวก็เกือบสิตายปึ๊ด แต่ก็บ่เป็นหยังดอก เกือบตายแต่ก็ไม่ตาย อีกสักอาทิตย์จะเอาปุ๋ยมาใส่ละคราวนี้ อืมดีดี ดีแล้วดีแล้วบ่ตายดอก อืม อืม หญ้า ทั้งหญ้าทั้งข้าว